ถามเฟรมอีกทีนึง
ไอ้เหี้ยเนอะเป็น spy มั้ง
ถามเฟรมอีกทีนึง
คำตอบเนี้ยจะทำให้พี่คิดว่าผมไม่ใช่ spy ละ
อ่ะ
เจ็ดสิบยังทำได้เลย
มีสองช้อยให้เลือกอบอ้าวหรือปลอดโปร่ง
อ่า
อบอ้าว
อบอ้าวเอ๊ะ
แล้วไก่อ่ะ
อบโอ่ง
ไอ้เหี้ย
อืม
เอาจริงๆปะ
เออ
ได้หรือไม่เอาก็เข้าก็ได้
ไม่เอาก็เข้าก็ได้
หรือไม่เอาก็เข้าก็ได้
เอาเข้าได้ หรือไม่เอาเข้าไปก็ได้
อ่า
อ่า
อ่ะเราไปเข้ากติกากันเลย
เอ้ยรีบดีกว่าสวัสดีคร
ครับผม
สวัสดี
ับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่กับเกม
Attacker Game
นี่เป็นไง
นี่
ชื่อรายการก่อนสิ
ในเออใช่ในเกมอะไร
เออ
ในเกม กลิ่น
Spyfall
กลิ่น Spyfall
Spyfall เดี๋ยววันนี้มึงได้กลิ่นแน่นะฮะ
Spyfall ก็คือตามชื่อแหละหลายๆคนเคยเล่นกันอยู่แล้วแต่ว่าไปดูกติกาหนึ่งรอบเผื่อใครยังไม่เคยเล่น
เออ ใช่
ไป
ไป
ไปดูกันฮะ อ่ะ
อ่ะกลับมาเป็นไงกติกา
เป็นไงเป็นไง
มันไวมากเลยครับ
กติกา
เมื่อกี้
เมื่อกี้สุดยอดเลยกติกา
ถูกต้อง
วันนี้เราได้แขกรับเชิญมา
โคตรเป๊กเลย ไอ้สุดยอดไปเลยกรรม้การไอ้
เย
จริงๆแล้ว
กติกา
เรา
เออ
ปกติเรามาสี่คนแต่วันนี้เราได้แขกรับเชิญมา
ใช่
อ่า
มาเป็น
ใช่
เป็นพี่หมู
สบาย
ใช่
ครับ
แล้วยังไม่รู้ว่าใครเป็น spy
ถูก
ยัง
นะเดี๋ยวเราต้องจับฉลากกันเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ
อ่า
สบายดีครับช่วงนี้
ช่วงนี้
กินข้าวยังครับ
ความรักเป็นไงความรัก
กินครับ ดีครับครับดี
เอ๊
<laughs>
ะ ไม่ได้อยากอยู่ในนี้ให้กล้องหรอก
นี่ฮะ เอาไม่ต้องเสียเวลามาเลยจับเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญพี่เสกเอาโจทย์มาหน่อยครับพี่เสก
ดีกว่า
พี่เสก โอ้โห เอานี้นะถามหน่อยนะ
เฮ้ยผมมองเห็นพี่หมูแล้ว
ไม่ ไม่ทำสักไม่ทำสักครึ่งหนึ่งของอันนี้
ไม่เป็น
ไม่ได้มาเป็นการไง
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
สถานที่เนี้ย
ถามใคร
เออเหี้ย
พี่บอมพี่บอมสถานที่เนี้ยคุณใหญ่ไหม
พอตัว ผมพอตัวเอ้ยเพราะว่าเราจะต้องไม่เป๊ะเป๊ะเพราะเดี๋ยว spy รู้ว่าเป็นที่ไหนเราต้องห้ามให้เขารู้ว่าเป็นที่ไหนผมก็พอตัวอ่ะ
พอ อ่าอ่าก็ก็ถูกก็ถูก
อืม
ผมถามคุณดีกว่า
ครับผม
วันวันหนึ่งเนี่ยที่ทำงานคุณเนี่ย
อืม
คนเข้าออกเยอะไหม
อื้อหือ น้อยนะ น้อย
กูตอบเลยได้ไหม
อ่ะผมถามคุณ
เอากูเจอ spy แล้วไอ้เหี้ย
กูจะ spy แล้วล่ะ
ผมผมถามคุณหน่อย
เย้
ฮะ
และถามคุณเนี่ย
เออ
สถานที่เนี้ย มีแบบไฟแบบแสงไฟเยอะไหม
อื
แสงไฟเยอะไหมมีบ้างดีกว่า
ม
มีบ้าง
อ่
มีบ้างแต่ไม่เยอะ
หรือไม่ใช่
า
ผมถามพี่หมูดีกว่า
เออ
หน้าที่พี่อะที่พี่ทำอยู่ตรงเนี้ยมีความหนาวไหม
อ่าอ่า ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่อะ
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
ถามบอมครับ
นี
ครับ
่
สถานที่เนี้ยต้นไม้เยอะไหม
เยอะ
อื
ผมถามพี่หมู
ครับ
อ่ะ
ที่เนี่ยมียูนิฟอร์มเฉพาะไหม
มี
อืม
มีครับ
ถามไอ้หมู
เออ
ว่าที่เนี่ย คนที่ทำงานต้องไปทุกวันไหม
ไม่ต้องไปทุกวัน
ไม่ต้องไปทุกวัน
อื
ไม่ต้องไปทุกวัน
ม
อ่า
ไม่ต้องไปทุกวันครับ
อืม
ไม่รู้ ผมถามเฟรมแล้วกันสถานที่เนี้ย
ไม่ออกจากสถานที่ที
เวลาเข้าไปอ่ะพกอะไรไปบ้างแบบของสำคัญ
กระเป๋าตังค์
เอาตังค์
ต่าง
ต้องมีตัวประชาชนเงี้ย
อืม
ยืนยันตัวตนไอ้สัตว์ทำไมหรอ ผมถาม
แล้วกูจี้ แล้วเดี๋ยวกูจี้
ผมถามพี่เลิฟดีกว่า
อ่าว่ามา
ไม่เอาสถานที่แล้ว
อืม
เอาเป็นอ่าในที่แห่งเนี้ย
อืม
คนเนี่ยต้องตอกบัตรเข้าไหมแบบว่าแบบเช็คชื่อแบบว่าพนักงาน
ต้องบอกก่อนว่าไม่จำเป็นต้องตอบข้อมูลที่แท้จริง เพราะว่าถ้าเรารู้แล้วว่าใครเป็น
อ่าโอเค
spy อ่ะเราหลอกได้เลย
โอเค
เฮ้ย
โอเค ไม่นะไม่ต้องนะ
อ่
ไม่ต้องใช่ไหม
อืมไม่ต้องนะ
า
โอเค
มาพี่อะสามเฟรมครับ
อ่ามาสิ
ที่เนี่ยไอ้ตำแหน่งของเฟรมอะต้องต้องแบบแต่งกายสุภาพไหม
ยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้
อ่
อื
ชิล
า
ชิลชิล
ถามเฟรมอีกทีนึง
ไอ้เหี้ยเนอะคือสบายมั้ง
ถามเฟรมอีกทีนึง สถานที่เนี้ยมีทรงผมจำเพาะไหม
ตรงผมแบบตามระเบียบอะ
เออตามระเบียบอะ
ตรงผมแบบเป็นระเบียบของเขาที่เนี่ยมีไหม
ไม่ใครไว้ยังไงก็ได้
อ่า
ไม่จำกัดไม่จำกัด
เออรู้เรื่อง
ไม่ด่าคนอื่นบ้างอะ
เดี๋ยวพี่บอมถาม
ถามเฟรม คนทำงานที่เนี่ยต้องเกษียณตอนอายุหกสิบไหม
คำตอบเนี้ยจะทำให้พี่คิดว่าผมไม่ใช่ spy ละ
อ่ะ
เจ็ดสิบยังทำได้เลย
อ่
อ่า
เฮ้ย
า
เอ๊ะเอ้า เอ้ยอะไรวะเนี่ย
น่าจะแปลกๆแล้วที่นี่ น่าจะถามเฟรมต่อ
เอ้า
สถานที่เนี้ย
ก็ผิดคนแล้วมึงจี้ผิดคนแล้วบอกให้
ผู้หญิงพลุกพล่านไหม
จริงๆมันทุกเพศทุกวัยแล้วก็ไม่พลุกพล่านนะ
อ่า
อืม
หมดเวลา
กูบอกให้มึงพี่ทุกคนจี้ผิดคนแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมทรงมันดูใช่วะ
เออ
เออ
นั่นน่ะสิ
ไม่ผมก็ต้องปั่นบ้างดิจังหวะอ้าวไม่งั้น spy รู้
แล้วเราก็ไม่รู้ spy แล้วตอนนี้ว่าใครเป็นใคร
อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากพี่เลิฟก่อนพี่เลิฟคิดว่าใครคือ spy
เฟรม
พี่บอม
เฟรม
พี่อาร์ต
เฟรม
พี่หมู
พี่ว่าอาร์ตว่ะ
ผมก็ว่าอาร์ต
เลยฉีก
พี่เบลว่าใคร
อาร์ต
ใครคือ spy ครับ
เลยครับ
พี่เอง
อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ที่เธอทำมันแรงเกินไป
อ้าว
เกินคนรับไหว
ต้องบอกก่อนว่าไม่จำเป็นต้องตอบข้อมูลที่แท้จริงเพราะว่าถ้าเรารู้แล้วว่าใครเป็น spy อ่ะเราหลอกได้เลย
ใครจะ เธอมีใครอีกคน เธอได้ไง
จริงเหรอ
เออ
แล้วไปรู้ท่อนไหนวะ
ก็เดาเอาเลยอะ
อ๋อ
ว่าแบบว่าคนเข้าไม่ค่อยเยอะไฟไม่ค่อยมี
สถานที่
ป่าเยอะแล้วแบบว่า
ไอ้เหี้ยสี่
ถามจี้ไปว่ามีชุดจำเพาะไหมยิ่งทรงผมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มีในใจอยู่แล้วว่าเป็นที่นั่นอะ
เฮ้ย
นั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้คือ spy ชนะแล้ว
ใช่แต่ถ้าได้แต้มนะ
สถานที่
พี่คิดว่า ที่เขาได้คืออะไร ถ้าพี่ตอบได้พี่จะได้ฮะ
วัด วัด
วัด
ไอ้เหี้ย
ขอดู
ให้เขาตอบสามครั้งเออมันยาก
อืม
ไม่แต่แต่แต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นพี่อ่ะพี่ให้ครึ่งหนึ่งเลยนะ
ได้
เออใช่
เออ
อืม
ไอสัตว์โคตรเก่งเลยนะ
เอา
วัดก็ไม่ใช่ไงก็ให้ตอบสามครั้งไปเลย
เกือบถูก
โบสถ์
แหมเอ้ยถ้ากูถ้ามันบทจริงอะมึงตอบวัดกูให้แล้ว
คือวัดอะวัดมัน วัดมันใหญ่กว่าโบสถ์ไงโบสถ์มันอยู่ในวัดไง ไอ้เหี้ย
นึกว่าจะบอกจะชมเห็นมีตอกบัตรด้วย
ไม่ถ้าสมมติมันคือคำตอบมันบทอะวัดก็ให้คำตอบให้แล้ว
ก็ให้แล้ว
แล้วเขาไปไหน
ศาลเจ้า
เฮ้ยเกือบถูกอันนี้เกือบ
นิดเดียวฮะ
ใกล้
ถูก
ครั้งสุดท้าย
เคียง
ว่าไม่ใช่แล้วว่าไม่
แต่ใกล้เคียงเอ้ยจริงๆใกล้เคียง
ไอ้ คำตอบหนึ่ง
สถานปฏิบัติธรรม
มันก็อยู่ในวัดนะ
อ่ะผิด
อ่ะช่างมันเถอะไม่ต้องละ
แต่ว่ามันชนะอยู่แล้ว
เออ
ป่าช้า
ก็คือ
ป่าช้า
ช้า
เนี่ยเราเรา
โอ้
ก็คือทุกคนอ่ะตอบไม่ได้ว่าพี่เลิฟก็เท่ากับพี่เลิฟจะได้หนึ่งคะแนน
แกล้งเลยเลย
ไม่
ถ้าพี่เลิฟตอบสถานที่ก็คือได้หนึ่งอ่ะ
มีคำถาม มึงเอาเป๋าตังค์ไปทำไม
เออ
เออ
ผมปั่น spy
เย็บเป็ด
แล้วเรายังหา spy ไม่เจอ
กลายเป็นมึงจะเป็น spy
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ผมอยากรู้ไง
ดูโลมันก่อน
ผมผีแต่งตัวไงก็ได้
มันตายแล้วกระเป๋าตังค์ไปด้วย
เอาเป๋าตังค์ไปทำเหี้ยอะไรแต่เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันเลือกสับเปลือ
เป็นพระ
กูเป็นเด็กวัด
รอบสองเริ่มครับ อันนี้เริ่มจากพี่หมูก่อน
เรื่องพี่ก่อนถามใครก็ได้
ใช่
ถามเออแต่ว่าเรียงเหมือนเดิม
ถามอาร์ตดีกว่า
ครับ
อืม
หน้าที่ของอาร์ตอะ ทำอะไรเนี่ยเกี่ยวกับอะไร
โหถ้าพูดแล้วมันจะไอ้นี่เลยดิ
รู้เลยเหรอ
เออ
มึงก็ต้องหลบหลบหน่อย
ทำงานอะ อยู่
<laughs> ตาเปมา
อ้าวไม่ใช่พี่เลิฟเหรอ
นี่เฟรมอะย้อนมาจากฝั่งนี้
ไล่กลับไล่กลับ
อ๋อย้อนกลับมาใช่ไหมถามพี่เลิฟดีกว่า
ครับผม
สถานที่แห่งเนี้ย
หน้า
เขาเรียกว่าอบอ้าวหรือว่าแบบปลอดโปร่ง
มีสองช้อยให้เลือกอบอ้าวหรือปลอดโปร่ง
อ่า
อบอ้าว
อบอ้าวเอ๊ะ
แล้วไก่อ่ะ
อบโอ่ง
ไอ้เฉียบ
อืม
ผมถามพี่บอมแล้วกัน
ครับ
สถานที่เนี้ยพี่อยู่กี่ชั่วโมงในหนึ่งวัน
แล้วแต่แล้วแต่วัน
แล้วแต่วัน
ถามเลิฟละกัน
ว่ามา
ที่เนี่ยเสียงดังไหมแบบเออกระทึกคุกโคมไหมอ่ะ
ไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อย
อืมไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ถึงกับสงบไม่ค่อยไม่ค่อย
สงบ อ่า
ถามพี่หมู
ครับ
อืม
สถานที่เนี้ยมีที่พักผ่อนหย่อนใจไหม
โอ้ยเยอะแยะ
อืม
อืม
เยอะแยะ
อืม
ใครเป็นใครเนี่ย ไอ้สัตว์
ถามเลิฟครับ
ครับผม
สถานที่เนี้ย
อืม
ผู้หญิงหรือผู้ชายเยอะกัน
ผู้ชายส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
อืม
ถามพี่หมูดีกว่า
เออ
สถานที่แห่งนี้ ต้องมีเงินเยอะ ไหมถึงจะเข้าไปได้
เออ
อืม
จริงๆมันก็แล้วแต่คนนะไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะ
อืมตอบดี
อืมต่อดิ
<laughs> ตอบหลีกเลี่ยง
อืม
ผมถามเฟรมแล้วกัน
อ่ะมามา
สถานที่เนี้ยเอาสัตว์เลี้ยงเข้าได้ไหม
โอ้โหเอาจริงๆปะ
เออ
ได้หรือไม่เอาก็เข้าก็ได้
ไม่เอาก็เข้าก็ได้
หรือไม่เอาก็เข้าก็ได้
เอาเข้าได้หรือไม่เอาเข้าไปก็ได้
อ่
อ่
อื
า
า
ม
ถามอาร์ต
ครับผม
ถามอะไรดีวะ
<laughs>
ถามว่า <coughs> สถานที่เนี้ย
ครับ
น่ากลัวไหม
ปกติไม่น่ากลัว
อ่า
สถานที่เนี้ย
ถามใคร
ถามใครคุยกับใครคุยคนเดียวเหรอไอสัตว์พระเอกละครปะเนี่ย
ถามอาร์ต
ครับ
เออ
สถานที่เนี้ย
อืม
อ่า
เข้าออกลำบากไหม
ลำบาก
เออนะ
เออคุณอาจจะรู้ในมุมผมลำบาก
ไอหมู
เอาพี่หมูถาม
ถามบอมครับ
อ่า
อัน
งั้น
หน้าที่ของ
นี้ก็ได้
ถามเลย
คุณอะวุ่นวายไหมวุ่นวายไหมหน้าที่
ถ้าไม่นับว่าคันผมไม่วุ่นวาย ถ้าไม่นับว่าคันผมไม่วุ่นวาย
อะไรวะ
เอางี้ ตามผมแล้ว ผมถามพี่บอมอีกทีหนึ่ง
ได้
อ่า
อ่าหน้าที่ที่คุณทำเนี่ย
ครับ
ต้องใส่รองเท้าบูทไหม
ไม่ต้องแต่ผมเคลียร์ตัวเองได้
หมายถึงเอาแค่หน้าที่คุณนะ
ใช่
อ่าโอเค
เออเออเออส่วนเสริมเปรี้ยวดีวะ
เนี่ยไม่น่าถามขนาดนี้เลย
หมดเวลาหมดเวลา
อ่า
เออ
อ้าวพี่หมูคิดว่าใครคือ spy คะ
เอ็ม
พี่เบย์อ่ะ
ไม่น่าใช่คนเดิมงั้นพี่บอม
พี่อาร์ตอ่ะ
ชัดมากพี่พี่ว่าเฟรม
พี่ว่าเฟรม
ผมว่าพี่อ่ะ
พี่เลิฟ
เดี๋ยวมึงดูกู
ใครคือ spy ครับ
ผม
อ่าว่าแล้วแล้ว
เออ
เหี้ย
ยิ่งมาจี้กูไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่า
ก็คือโลสโบใช่ไหม
โลตะโบยตอน
เอ้าไปลืมเออลืม
ได้เหรอ
อ๋อไอ้เหี้ยลืม
อ่ากูรู้เลย
ไอ้ยาดิเหี้ย
บอกคัน
Attacker Clan
เออ ไอ้เหี้ย
ไม่เพราะพี่ลืมว่าแบบทายไม่ถูกไปผมก็โอ้ยพี่บอมชัดขนาดนี้แล้ว
เออไอ้เหี้ยกูเลยหลุดเลยนะ
กูนึกว่า
แล้วถามว่าวุ่นวายไหมกู
ไม่อะไรที่นี่
อ่าถ้าถ้าถ้าจะตอบตอบแล้ว
อ่ะมึงถามว่าอะไรวุ่นวายไหมอ่ะถ้ากูไม่คันกูไม่วุ่นวายนะ
อ๋อ
ไม่ใช่แต่ไอ้ยาบอกเข้ายากกูว่าเข้ายากคืออะไรวะนึกว่าพวกกรม
เฮ้ย กูก็งงอยู่
เข้า
ทหาร
ข้อนั้นมันอะไรวะทำไมมันมี
ก็มีคนบอกว่าเข้าออกยากไหมก็มอเตอร์ไซค์ขวางกูทุกวันเลยกูก็ออกยาก
ไอ้สัตว์แล้วถามว่าต้องใส่รองเท้าบูทไหมไม่ต้องกูเคลียร์กูเองได้
พี่เป็นไร
เดี๋ยวกูเกาตีนของกูเอง
เอาพี่เลิฟเป็นไร
ของพี่เป็นไลน์แมน
ผมเป็นพี่หมู
อ๋อเป็นไลน์แมนเออ
เนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะ
อ่าจองคิวจองคิวเล่นสายเปล่า
เอาถามใครถามใคร อ่าถามใคร
ใช้คนในการทำงานเหรอ
อ่าถูกต้อง
อ่า
น้อย
น้อย
อืม
อืม
ถามอาร์ตครับ
ตอบเลยได้ไหม
ตอบเลยอยากตอบเลยได้ไหม
ตอบเลยได้ไหม
ถามอาร์ตสถานที่เนี้ยขับรถเข้าไปได้ไหม
ครับผม